มีพี่ๆถามมาในไลฟ์สดในช่วงเช้านะครับ ว่าอยากจะเพิ่มผู้ติดตาม อยากมีคนติดตามเยอะๆทำอย่างไร อันดับแรกครับ ในช่องของเราเนี่ยเวลาที่มีคนมาคอมเมนต์นะครับให้เราตอบกลับเขาด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตอบกลับเขาเนี่ย TikTok จะเข้าใจว่าเรามีปฏิสัมพันธ์กัน TikTok ชอบให้คนมีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ เพราะฉะนั้นตอบกลับคอมเมนต์หรือกดไลค์เพื่อนๆด้วยเวลามาคอมเมนต์นะครับ และแน่นอนครับบางทีเนี่ยคุณไปกดติดตามคนอื่นบ้าง หรือเขากดติดตามมาคุณกดตอบกลับคุณรับเพื่อนบ้าง และเวลาที่คุณเห็นคลิปวิดีโอคนอื่นเนี่ยกดไลค์ให้เขาบ้าง กดคอมเมนต์ให้เขาบ้าง กดแชร์ให้เขาบ้าง หรือเวลาที่คุณเข้าไลฟ์สดนะครับ สวัสดีนะครับ แล้วก็แนะนำชื่อคุณนะครับ เช่น สวัสดีโอป้านะครับ อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ สวัสดีคนอื่นบ้างนะครับ หรือกดติดตามคนอื่นบ้าง ส่งของขวัญให้คนอื่นบ้าง กดแชร์คนอื่นบ้าง หรือกดคอมเมนต์ให้กับคนอื่นบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอและไลฟ์สดและแน่นอนครับ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับขยันมีปฏิสัมพันธ์แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะรักคุณ เขาก็จะกดติดตามคุณคืนเช่นเดียวกัน คุณกดติดตามเขา เขากดติดตามคุณแค่นั้นเองครับ ง่าย ๆ เลย เพราะเพราะฉะนั้นนะครับ จงนะครับที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับทุกๆคนในช่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์นะครับ ไปคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอต่างๆ ไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดต่างๆ อันนี้นะครับ ก็จะช่วยคุณเนี่ยสามารถเพิ่มผู้ติดตามได้อย่างรวดเร็วนะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้พิมพ์เลยครับว่าชอบ นี่เป็น อี พี สอง ในการสอนคุณปั้น TikTok สำหรับมือใหม่ครับ สวัสดีครับ